ได้ แต่แถวริมอ่ะพี่พี่สาวเขาบอกว่าเขายังห่อไม่เสร็จ
อ๋อครับผม เดี๋ยวจะก้มไปใกล้นะเพราะว่าหนาใบมันแหลมมากมันทิ่มตาผมได้ นี่นี่เดี๋ยวจะพามาจับนี่เห็นไหมนี่จับจับได้จับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พนมเพ็ชรฟาร์ม พามาชมสวนอินทผลัมค่ะ
ถ้าไม่จับมันก็ไม่รู้ใช่ไหม เห็นไหม เนี่ยโดยเฉพาะตรงโคนเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งใกล้โคนมันยิ่งแหลม พอตรงเป็นโคน
ค่อยๆเข็น
พอพอเป็นโคนมันกลายเป็นเข็มเลยเห็นไหม นั่นน่ะไอ้ตรงโคนไอ้ที่ที่โคนมันอ่ะกลายเป็นเข็มเหมือนที่เราเย็บกระสอบเลยเห็นปะ เนี่ย ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ พนมเพ็ชรฟาร์มนะครับพามาชม สวนอินทผลัมเดี๋ยวเปิดปากสักหน่อยครับเพราะปกติก็มันจะไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้วล่ะ ครับ
อือฮึ
มาชม สวนอินทผลัมนะครับก็มีประมาณสัก ยี่สิบต้นได้มั้งครับผมของพี่ประเสริฐนะครับพี่ประเสริฐแกก็ปลูกมะละกออยู่ ใกล้ๆที่พนมเพ็ชรฟาร์มของเรานี่แหละวันนี้แกมีมะละกอพันธุ์แปลกๆด้วยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาแวะไปดูนะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรครับใบใหญ่มากแล้วก็ลูกยาวๆนะครับอ่านั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วง เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะพาแวะไปดูสักหน่อยนึงน่าจะได้เดินอ้อมไปอยู่หรอก ครับเอ่อ อินทผลัมนะครับวันนี้ก็พามาดูนะครับว่า อ่า น่าปลูกไหมพอดีเอ่อประมาณเดือนก่อนเนี่ยมีคนถามผมว่า อินทผลัมเนี่ยเราน่าปลูกไหมเพราะว่าเห็นคุณลุงข้างๆบ้านเขาปลูกนะครับ อ่าก็มีคนถามพ่อผมก็ถามเหมือนกันแหละแกก็ฝากถามประมาณสักสองสามเดือนแล้วแหละว่า อ่าน่าปลูกไหมเพราะว่าเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างที่กระแสมาแรงเนาะในช่วงปีปีสองปีมานี่แหละครับ แต่ตอนนี้ตอนนี้น่าจะเป็นสองปีกว่านะถ้าถ้าผมจำข้อมูลจากแกไม่ผิดนะครับปีที่แล้วผมก็ได้ชิมแล้วป่านี้ก็อร่อยดีครับอร่อยดีเป็น
อือฮึ หวานนะคะ
ครับผมเป็นอินทผลัมกินสดลูกสีเหลืองเนี่ยฮะ
อะฮะ
ชื่อพันธุ์อะไรนะผมก็ไม่ไม่เข้าใจไม่ไม่รู้ว่าใช่บาฮีหรือว่าอะไรสักตัวนี่แหละเพราะว่าผมก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องพันธุ์อินทผลัมเท่าไหร่นะครับวันนี้
บาเอ่อ อือฮึ
ก็เลยมาทำการวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าน่าปลูกไหมตรงนี้นะครับไม่ไม่ได้มาวิเคราะห์สายพันธุ์นะครับมาวิเคราะห์ว่าสำหรับเกษตรกรทั่วๆไปของเราเนี่ยน่าที่จะนำมาพิจารณาปลูกไหมครับกับคำถามที่เกษตรกรเขาฝากมาถามกันเนาะ เดี๋ยวในระหว่างที่ฟังผมบรรยายไปก็ดูภาพสวยๆงามๆไปก่อนเนาะครับตามมา ตรงนี้ครับอ่าเดินเดินเข้าไปดูแล้วครับเข้าไปดูใกล้ๆ ระวังอ่า ทิ่มตาแล้วกัน เมื่อกี้สอบถามจากคุณป้าที่เขาดูแลนะครับบอกว่า จะต้องเอ่อนำ ตาข่ายมุ้งตาข่ายมันเป็นมุ้งตาข่ายครับตัวนี้เป็นมุ้งตาข่ายครับเอาคลุมไว้ชั้นใน ชั้นหนึ่งก่อนนะครับเพื่อป้องกันแมลงที่จะเข้าไปทำลายลูกนะครับ จากนั้นค่อยเอากระดาษนะครับมาห่อข้างนอก เพื่ออทำให้ผิวสวยนะครับรักษาผิวให้สวย มองเห็นไหมครับอ่าเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละครับ ห่อเสร็จก็จะ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นต้นอินทผลัมแกบอกว่ามันอายุประมาณสองปีกว่าๆเนี่ยครับแต่ก็ไม่ได้เช็คว่าตอนที่แกมาปลูกเนี่ยมันเป็นต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ อ่าตอนนั้นเห็นว่าซื้อมาต้นละ สองพันสี่ร้อย บาทก็น่าจะเป็นต้นขนาดมาตรฐานนะครับตัวนี้ก็จะมี อ่า พ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อเนาะครับผมนำเข้าพ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อนำเข้าที่ขนาดมาตรฐานที่เราเห็นเห็นกันอยู่นั่นแหละครับถ้าเป็นต้นละ สองพัน กว่าบาทนะฮะ เอ่อ ก็จะมีทางนี้ ต้นนี้ก็จะดกกว่าเพื่อนหน่อยนะครับต้นข้างหลังจะดกกว่าเพื่อนหน่อย ตัวนี้นี่ผม ไม่ทราบนะครับว่าแกมีโปรแกรมดูแลรักษาจัดการยังไงนะครับอันนี้คือไม่ไม่ทราบเลยแกก็ชวนมาดูมาดูที่สวนอยู่ผมไม่มีโอกาสเข้ามาก็เพิ่งเข้ามานี่แหละ ครับว่าการไว้ลูกแกไว้ยังไงแกมีโปรแกรมยังไงนะครับ มีช่อมีจันอะไรออกมาแล้วแกดูแลยังไงอันนี้เรื่องปุ๋ยเรื่องยานี่คือไม่ต้องถามผมเลยคือผมผมไม่ทราบผมผมไม่ได้มาติดตามอะไรเลยนะฮะก็คือเพิ่งมาวันนี้แหละเพิ่งมาเห็นพร้อมๆกันเลยเนี่ย ครับอ่า มีคนถามว่านะครับประเด็นของเราคือน่าปลูกไหม น่านำมาพิจารณาไหมว่าเออมันจะเป็นพืชกระแสแรงนะครับอ่าดูดูภาพไปเรื่อยๆได้ครับอ่าตัวนี้ดกดีทางนี้ก็ได้ครับ เพราะว่ามีคน สนับสนุนเยอะนะครับก็เลยมีเกษตรกรเราเนี่ยครับสงสัยก็เลยลองให้ผมวิเคราะห์ดูสิในในมุม ที่ ผม ชอบนำตัวเลขมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ อย่างอินทผลัมเนี่ยตรงนี้ประมาณสองปีกว่าเอาหรือหรือตีไปสามสามปีก็ได้เนาะ ครับตีตีไปสามปีก็ได้ว่ามันมีความคุ้มค่าไหม จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่นำอินทผลัมมาปลูกไม่ไม่อย่างเมืองไทยของเราเนี่ยเน้นที่กินสดแล้วล่ะไม่มีใครไปเน้นกินแห้งเท่าไหร่หรอกครับกินแห้งมันจะเป็นของทางตะวันออกกลางมากกว่านะครับ ของไทยเราเนี่ยจะไปมุ่งเน้นที่การกินสดเสียเป็นส่วนใหญ่เนาะ ครับที่เป็นส่วนใหญ่มาเดี๋ยวถือกล้องช่วยก็ได้ จะได้ไม่ชนหลังกันอ่ะ ครับเดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยๆแล้วฟังคำบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มีเด็กๆมาดูมาดูด้วยอ่ะเด็กๆสวัสดีจ้า
ดีค่ะ
ระวังเวลาเดินนะครับเด็กๆต้องระวังด้วยเพราะว่าเดี๋ยวหนามจะทิ่มนะครับเพราะว่าอินทผลัมเนี่ยใบจะเป็นหนามนะครับอ่า ตรงนี้ ที่อ่าต่อของเราก็คือ อ่า ต้องยอมรับนะครับว่าเกษตรกรไทยเราเนี่ยนำอินทผลัมเข้ามาปลูกเพราะว่าที่ไม่ต้องปฏิเสธกันเลยก็คือราคานะครับว่าเมื่อเราปลูกแล้วเนี่ยเราขายเมื่อก่อนบอกว่าราคาโลละหกร้อยโลละเจ็ดแปดร้อยอะไรเนี่ยนะครับก็คือตัวเลขตรงนี้มันทำให้ดึงดึงดูดใจนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ย สนใจที่จะมาปลูกพืชตัวนี้นะครับว่าเออมันราคาดีแล้วก็มันสามารถปลูกในเมืองไทยเราได้จริงนะครับ ปลูกปลูกได้จริงเพราะว่ามันมีตัวอย่างการปลูกมาแล้วแหละโดย เฉพาะบริษัทหรือผู้นำเข้ารายใหญ่ๆเนี่ยเขาจะนำเข้ามาปลูกก่อนเพื่อนเลยแหละครับ มันจึงเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งเลยนะครับ ว่าเมืองไทยเราเนี่ยสามารถปลูกอินทผลัมได้นะครับ จึงทำให้เกษตรกรรายย่อยหรือรายถัดๆมาเนี่ย มีความมั่นใจที่จะนำมาปลูกนะครับ ดังนั้นเนี่ยปัญหาที่ว่าอินทผลัมปลูกในเมืองไทยแล้วจะได้กินไหมก็คือหมดปัญหานี้ไปเลยก็คือได้กินแน่นอนครับ อย่างผมก็ได้กินมาแล้วครับสวนนี้ด้วยนะครับ แต่ปีที่แล้วมันติดไม่ดกหรอกมันจะติดห่างๆแบบนี้ เห็นแกว่าอย่างนั้นนะแต่ผมไม่ได้มาเช็คมาเช็คดูหรอกเนี่ย นี่ฮะปีที่แล้วเนี่ยมันจะติดห่างๆแบบนี้มั้งเห็นเห็นแกเล่าให้ฟังนะครับ ก็เลยไม่ได้ขายปีที่แล้วเอามาแจกญาติกินเฉยๆนะฮะ อินทผลัมเนี่ย ถ้าเราคำนวณจากราคาอย่างเดียวนะครับ เราก็จะมองว่าโอ้โหราคาเยอะโลละหกร้อยเจ็ดร้อยเอ่อมันมีโอกาสที่ว่าต้นหนึ่งเนี่ยอย่างทลายหนึ่งมีคนคำนวณบอกว่า อย่างทลายนี้รู้สึกหนักๆเดี๋ยวผมจะส่องข้างในถึงสิบกิโลไหม เนี่ยอย่างอย่างทลายนี้เนี่ยฮะเนี่ยตัวเนี้ยมันมีลุ้นสิบกิโลนะครับทลายเนี้ยอ่าสิบกิโล อ่าสิบกิโลต่อทลายเขาเรียกทลายหรือเปล่าไม่รู้นะพอออกจัดมาก็น่าจะเรียกทลายเหมือนมะพร้าวนะ ถ้าเรียกผิดจะว่ากันนะครับเพราะว่าไม่ใช่เซียนอินทผลัมนะครับ อ่าแค่ไปดูเพื่อนทำเฉยๆนะครับ อย่างต้นเนี้ยเราจะลองนับดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ทลายนะครับ คือหนึ่งไอ้นี่คงคงไม่ห่อละมั้งเพราะว่ามันมันไม่สวยนะครับ ก็คงน่าจะเอาไว้ก้อมแก้มเฉยๆ นับตัวนี้แล้วกันครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด ที่ห่อกระดาษตอนนี้เจ็ดนะครับเจ็ดทลายออกข้างบนนู่นด้วยนะครับข้างบนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวตัวโน้นตัวโน้นตัวนั้นยังยังไม่ได้ห่อยังไม่ห่อคิดว่าตัวนั้นก็น่าจะได้ห่อด้วยเพราะว่ามันก็ดูสวยอยู่นะครับ น่าจะได้แปดนะครับแปด และไอ้ที่ไม่ได้ห่อแบบนี้เนี่ยอีกหนึ่งสองสามอีกสี่นะครับ อีกสี่อ่า ถ้าแปดเนี่ยถ้าทลายละแปดก็จะเป็นแปดสิบกิโล สมมุตินะครับนี่คือสมมุติเฉยๆคือการมันเป็นการประมาณนะครับสิบกิโล ก็คือแปดสิบกิโล แปดสิบกิโลกับไอ้พวกเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยครับอ่า สมมติว่าสี่ทลายเนี้ยก็ เป็นกี่กิโลดีล่ะ เอารวมๆกันอีกยี่สิบแล้วกันก็เป็นร้อยกิโลนะครับคือผลผลิตปีนี้ก็คือปีปีที่สองไปหาปีที่สามเนี่ย เอ่อก็ยังเขายังคิดว่ามันน่าจะได้ร้อยกิโลนะครับ ร้อยกิโลต่อต้นนะครับร้อยกิโลต่อต้น ดังนั้นเนี่ยถ้าปีถัดมาไอปีปีต่อไปก็คือปีที่สี่ปีที่ห้าที่หกอะไรเนี่ย มันก็จะมี ผลผลิตเยอะกว่านี้นะครับ เยอะกว่านี้แน่นอนเพราะว่าโดยปกติเนี่ยมันผลผลิตมันจะไม่ลดลงหรอกเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงขาขึ้นนะครับคือปีที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยมีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับผลผลิตไม่ลด ยกเว้นกับใครทำให้ติดโรคหรือตายอะไรอันนั้นคือคนละเรื่องกันนะครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องอินทผลัมธรรมดานะครับ เอ่อตัวเนี้ยอย่างปีนี้ร้อยกิโลร้อยกิโลถ้าคำนวณแบบกดเครื่องคิดเลขเลยดึงเครื่องคิดเลขออกมากดเลยกิโลละหกร้อยใช่ไหมครับสิบกิโลก็หกพันไอ้ร้อยร้อยกิโลเป็นเงินเท่าไหร่ครับอ่าสิบกิโลก็หกพันร้อยกิโลก็หกหมื่นเห็นไหมครับ อ่าการคำนวณแบบเครื่องคิดเลขเนี่ยมันเลยทำให้ตัวเลขนี่สูงมากนะครับอ่าไปดูอีกต้นหนึ่งครับจะได้ไม่ยืนยืนอยู่เฉย นี่นี่ อีกต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งสองสามสี่ ห้าทลายแล้วครับตัวนี้แล้วก็ยังห่อไม่เสร็จด้วย ห่อไม่เสร็จด้วยนะแต่ตัดยอดตัดตัดแต่งลูกแล้วล่ะดูดูแล้วนะครับ ถ้าใครเอาเครื่องคิดเลขมากดนะครับคือ โลละหกร้อยร้อยโล หกพันหกหมื่นโอ้โหต้นเมื่อกี้เนี่ย ตกไปต้นละหกหมื่นอย่างเงี้ยครับ ต้นละหกหมื่นถามว่าเกษตรกรอยู่ได้ไหม อยู่ได้แน่นอนครับปลูกต้นเดียวยังอยู่ได้เลยบางคนทำนาทั้งปียังขายไม่ได้ไม่ถึงหกหมื่นเลยครับ ถูกไหมฮะ อ่า มันก็เลยทำให้ตัวเลขตรงนี้ทำให้เกษตรกรเนี่ยหันมาสนใจพืชตัวนี้ อ่าในปริมาณมากนะครับคือทุกคนอยากปลูกนะครับ ก็จะเรียกว่าทุกคนเลยครับเดี๋ยวโดนด่าอีกนะครับเอาเป็นแบบว่าส่วนใหญ่แล้วกันที่เขาสนใจกันเนี่ย อ่าอะไรพืชเศรษฐกิจตัวใหม่อะไรตัวนี้นะครับ อ่ากลุ่มเนี้ย จะสนใจที่อยากจะปลูกนะครับ ตัวนี้ก็มีประมาณสี่สี่ทลายห้าทลายนะครับ อ่าดังนั้นเนี่ย มันมีคำถามว่าสมมุติว่าร้อยกิโล นะครับอย่างต้น ต้นที่มีผลผลิตน้อยๆก็มีนะครับ แต่ต้นนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่มันจะมีต้นแถวข้างหน้าที่มีผลผลิตน้อย ถ้าสมมติว่าสิบกิโล ทั้งต้นนี่ไม่แค่ร้อยนะสมมติว่าแค่สิบกิโลสิบกิโล ถ้ามันยังกิโลละหกร้อยอยู่มันก็ยังได้หกพันถามว่าเยอะไหมหกพันก็ยังเยอะอยู่นะครับหกพันสำหรับการปลูกนะครับ อินทผลัมแค่ต้นเดียว อ่าก็ถือว่าก็ยังเยอะอยู่ ดังนั้นเกษตรกรก็ยัง happy อยู่ถึงมันจะได้แค่สิบกิโลในปีแรกๆนะครับอ่าเห็นไหมครับ แล้วก็ สมมุติว่า อ่า ราคา อ่าตอนนี้จะจะเป็นช่วงที่ตอบคำถามแล้วนะครับสมมุติว่าราคา มันต่ำกว่านี้ล่ะอืมอันนี้คือเป็นการสมมุติแบบมีเหตุผลนะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่พืชเกษตรตัวไหนที่มีคนปลูกเยอะเสร็จแล้วเนี่ยผลผลิตมันออกมาเยอะๆแล้วราคามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆมันเป็นไปไม่ได้ครับผมอ่ามันเป็นหลักของธรรมชาติ supply ดีมา supply demand อะไรของเขานี่แหละครับอุปสงค์อุปทานเนาะครับ ว่าอ่าเมื่อของมันเยอะขึ้น อ่าราคามันก็มีโอกาสที่จะตกลงนะครับอันนี้ก็ธรรมดาครับ ผมเคยถามย้อนกลับนะครับกับคนที่เคยถามผมนะครับว่า สรุปว่าอินทผลัมนี้น่าปลูกหรือไม่น่าปลูกนะครับผมถามย้อนย้อนกลับไปว่า ถ้าวันข้างหน้า อินทผลัมที่เราเคยได้กิโลละหกร้อยเนี่ย มันลดลงมาเหลือกิโลกรัมละหกสิบบาท เราจะอยู่กันได้ไหม นะครับอ่าฟังคำถามดีๆนะครับ ถ้าสมมุติว่า จากกิโลกรัมละหกร้อยลดลงมาเรื่อยๆเหลือสี่ร้อย สามร้อย สองร้อย ร้อยหนึ่ง เหลือหกสิบบาทจากหกร้อยเนี่ย ปีถัดๆมาเหลืออยู่กิโลกรัมละหกสิบบาทอ่าดูภาพไปด้วยครับอ่า กิโลกรัมละหกสิบบาทเนี่ยเราก็จะอยู่กันได้ไหม คำนวณนะครับ อ่าใช้วิธีการตอบคำถามโดยการคำนวณดูนะครับวันนี้ เช่นต้นนี้ สมมติว่ามันได้ร้อยกิโลนะครับอายุประมาณสองถึงสามปีนี่แหละครับ เอ่อสมมติว่ามันได้ร้อยกิโล กิโลละหกสิบบาทเป็นเงินเท่าไหร่ครับหกพันบาท นะฮะ ผมก็เลยเลยต้องถามว่าเงินหกพันบาทต้นเดียวเนี่ยทำรายได้ประมาณหกพันบาทท่านอยู่ได้ไหมอ่า ถ้าท่านอยู่ได้มันก็คือได้ครับคำคำตอบอยู่ที่ท่านนะครับคำตอบไม่ได้อยู่ที่ผมนะฮะ ถ้าท่านบอกว่าต้นปลูกต้นเดียวเนี่ยได้เงินหกพันบาท อ่ากิโลละหกสิบบาทร้อยกิโลก็เป็นเงินหกพันบาทถ้าท่านอยู่ได้ท่านก็คือก็คืออยู่ได้คำตอบมีอยู่แค่นั้นครับ ไม่มีคำว่าถูกหรือคำว่าผิดนะครับสำหรับคำตอบนี้ ดังนั้นเนี่ยลักษณะเดียวกันถ้าผลผลิตมันออกเยอะกว่านั้นอีก อ่าแล้วก็ราคามันปรับตัวเหมือนส้มเขียวหวานนะครับปรับตัวให้อยู่ในตลาดได้ในระยะยาวนะครับเพราะว่าอินทผลัมนี้ก็เห็นว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายหลายอย่างอยู่นะครับอ่าถ้ามันปรับตัวเป็นผลไม้พื้นฐานที่อยู่ในตลาดเหมือนส้มเขียวหวาน อ่าเหมือนมะละกอเหมือนแตงโมมันอะไรทั่วไปเนี่ยกิโลหนึ่งตกมาที่สามสิบบาท นะครับ สามสิบบาท ถามว่าอ่าเป็นคำถามเดิมครับ อยู่ได้ไหมเกษตรกรอยู่ได้ไหมเกษตรกร happy ไหม อ่า ปีที่สี่ปีที่ห้าถ้าผลผลิตมันสูงขึ้นเป็นร้อยโลร้อยกว่าโลสองร้อยโล อ่าผลผลิตมันก็จะเยอะขึ้นการการกดเครื่องคิดเลขท่านก็ต้องคงต้องกดตามขึ้นไปแล้วล่ะว่าสองร้อยโลสามร้อยโลอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ผมยังประมาณอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยกิโลเท่าเดิมก่อนนะครับหนึ่งร้อยกิโลเท่าเดิมก่อน หนึ่งร้อยกิโลนะครับสมมติว่าเฉลี่ยได้หนึ่งร้อยกิโลจริงๆเนี่ยกิโลละสามสิบบาท ต้นเนี้ย อ่าเฉลี่ยแล้วสมมติว่าต้นเนี้ยได้ร้อยกิโลเหมือนเดิมนะครับกิโลละสามสิบก็คือ สามพัน บาทนะครับถ้าต้นหนึ่งทำเงิน สามพัน บาท อ่าท่านอยู่ได้ไหมอ่าท่านก็ต้องไปตอบเอาเองนะครับว่าต้นเดียวเนี่ยท่านได้เงิน สามพัน บาทท่านอยู่ได้ไหมถ้าท่านบอกว่าท่านอยู่ได้มันก็คืออยู่ได้ก็แค่นั้นเองครับคำตอบมีอยู่แค่นั้น ไม่มีใครมาตอบแทนเราได้นะครับว่าเราอยู่ได้หรือไม่ได้นะครับมันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละเป็นคนตอบว่าเราอยู่ได้ก็คืออยู่ได้ครับ อ่า ตอบกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า ราคาอินทผลัมในท้องตลาดถ้ามันปรับตัวเป็นผลไม้พื้นฐานได้แล้วเนี่ย มันไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบบาทหรอกครับ ก็คืออยู่ประมาณนั้นแหละสมมุตินะ ครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งมาด่ากันนะครับอันนี้เราวิเคราะห์กันตามหลักวิชาการและหลักหลักของการตลาดเลยนะครับอ่าอย่าอย่ามาด่ากันนะครับ อ่า ดังนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าท่านทำผลผลิตได้ดีมากกว่าร้อยโลปีถัดไปได้มากกว่าร้อยโลเป็นสองร้อย สามร้อยโลอันนั้นก็คือเป็นผลดีของท่านถูกไหมครับไม่ใช่ผลดีของผมครับแต่การวิเคราะห์ผมก็วิเคราะห์ตามหลักการตลาดทั่วๆไปนะครับเออถ้าท่านได้ได้มากกว่านะได้มากกว่าสองร้อยโลก็เป็นสองร้อยโล สองร้อยโลถ้าท่านเก่งทำตลาดได้ดีทำทำได้มากกว่าสามสิบบาทเป็นสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอันนั้นก็คือผลดีของท่านนะครับ อ่านั่นก็คือเป็นผลดีกับเกษตรกรไปเลยนะครับดังนั้นเราจะไม่มาโจมตีกันนะครับว่าใครวิเคราะห์ถูกไม่ถูกนะครับ อ่า ก็นี่แหละครับก็คือข้อมูลคร่าวๆว่าสมมติว่าต้นนี้ร้อยกิโล ขายแบบทั่วๆไปกิโลละสามสิบก็ได้สามพัน สามพันอย่างพี่ประเสริฐนี่แกปลูกไว้กี่ต้นเนาะนี่ ก็น่าจะประมาณสักห้าสิบต้นอย่างเงี้ยครับผม ห้าสิบต้นต้นละสามพันเป็นเงินเท่าไหร่ ก็เป็นเงินแสนห้านะครับ จากพื้นที่เดี๋ยวผมจะลองกวาดกวาดดู พื้นที่ก็ประมาณไร่หนึ่งนี่ฮะไร่นิดๆละมั้งนี่ นะครับ เพราะว่าแกมีต้นกล้วยต้นมะละกอแซมด้วยนะครับ หรือประมาณสองไร่ผมเอ่อประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันแซมมันมีต้นมีต้นอื่นแซมเยอะมันก็เลยคำนวณยากครับ สมมติว่าสองไร่ได้เงินแสนห้าถามว่าพี่ประเสริฐแกอยู่ได้ไหมอ่า คงต้องให้พี่ประเสริฐตอบแล้วครับ ผมคงไม่มาตอบหรอกครับว่าสองไร่ได้เงินแสนห้าพี่ประเสริฐแกอยู่ได้ไหมก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่าปลูกพืชชนิดอื่นสองไร่มันก็ไม่ได้แสนห้าหรอก นอกจากจะปลูกทุเรียนปลูกอะไรที่มันราคาสูงๆนะครับ แต่การดูแลรักษาอินทผลัมเนี่ย เห็นเซียนทุเรียนเขาบอกนะครับ เพราะว่าเขาปลูกอินทผลัมด้วยทุเรียนด้วยเนี่ยเขาบอกว่าอินทผลัมเนี่ยดูแลง่ายกว่าทุเรียนเยอะนะครับ ดูแลง่ายกว่ากันเยอะต้นทุนเรื่องปุ๋ยเรื่องยาก็ต่างกันเยอะด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลย มาทำคลิปวันนี้ให้ดูนะครับเอ่อเป็นข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆนะครับว่า อินทผลัมเป็นพืชที่ควรปลูกไหม ปลูกแล้วมันจะขายได้จริงไหมเอ่อมันจะเป็นพืชธุรกิจในอนาคตได้ไหม ปลูกนั่นก็คือหมายความว่าปลูกแล้วเกษตรกรจะอยู่อยู่ได้ไหม อ่าคำตอบก็คือหนึ่งปลูกแล้วในเมืองไทย ได้ขายได้กินแน่นอนนะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งเพราะว่ามีคนทำได้แล้วแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายด้วยสอง ราคาเท่านั้นผลผลิตเท่านี้ได้รายได้เท่านี้ท่านอยู่ได้ไหมอันนั้นคือท่านเป็นคนตอบนะครับไม่ใช่ผม ครับผมอ่าถ้าท่านบอกว่าได้ก็คือได้ก็คือจบอย่างนั้นเลยครับ อ่าโอเคครับสำหรับเรื่องอินทผลัมจบไปแค่นั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวที่เราเกริ่นมาเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยว พามาดูมะละกอไม่รู้พันธุ์อะไรครับอยู่ใกล้ๆเนี่ย นี่โอ้โห ไม่อยากวิจารณ์เลยครับว่าเป็นพันธุ์อะไรเพราะน่าจะเป็นลูกผสมนะครับ ผสมฮอลแลนด์ผสมแขกนวล แขกนวลหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเป็นมะละกอพันธุ์ต่างประเทศก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นจริงๆมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ลูกมันบิดๆเบี้ยวๆเลยดูยากมาก แต่ลักษณะของใบเนี่ยโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาครับ ใบใหญ่ กิ่งก้านใหญ่มากนะครับใหญ่มากไม่เคยปลูกพันธุ์นี้เหมือนกัน โอเคครับตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ ก็จะมีแล้วก็มีพันธุ์ อะไรนี่ครับแปลกๆเนี่ย คล้ายๆลูกคล้ายๆโกโก้เหมือนกันนะครับแต่ว่าใหญ่มากเดี๋ยวนะจับให้ดู ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรครับ ครับนั่นแสดงว่าแกก็พยายามหาอะไรที่แปลกๆมาปลูกในสวนนะครับเป็นการทดสอบ ลูกนี้ยิ่งแปลกใหญ่เลยครับไม่รู้อะไรนี่ครับ อ่าครับผมก็ถือว่า เป็นความคิดสร้างสรรค์ของเกษตรกรนะครับคนที่อยากพัฒนาการเกษตร ก็มีการทดสอบนำพืชพันธุ์ต่างๆเข้ามา ทดสอบในเมืองไทยเรา นะครับอ๋ออ๋อดูภาพสวยๆงามอีกภาพหนึ่งตัวนี้ครับ โอเคครับผมลองไปพิจารณาดูครับผมจากคลิปนี้ อ่าอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้เป็นช่องที่ให้ความรู้ทางด้านการเกษตรโดยตรงนะครับ มีสาระมากบ้างน้อยบ้างก็ว่ากันไปนะครับ ถ่ายทำกันแบบพื้นๆนะครับอ่า โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ